โอ้ฟ็อกซี่ทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
โอ้มันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเลยอะ
แล้ว
ตะขอของฉันมันหายไปแล้วอะ <laughs> โศกเศร้าและเสียใจ
โอ้เอ๋ใจเย็นๆนะฟ็อกซี่เดี๋ยวเราจะช่วยนายหาเองว่าแต่นายทำมันหายที่ไหนล่ะ
บนแขนฉันอะ
ไม่ฟ็อกซี่ฉันหมายถึงว่านายเห็นมันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะ
ตอนนั้นฉันอยู่ที่ Pirate Cove แล้วมันก็หายไปเลยอะ
ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่
เอาละเขาคงจำไม่ได้แล้วแหละว่ามันอยู่ตรงไหนนะฉันว่าเราต้องหาอันใหม่ให้เขาแล้วแหละมันคงไม่ยากหรอกใช่ไหม
ฉันก็คิดว่างั้นแหละ
ดีเลยแล้วพวกเรามัวรออะไรกันอยู่ล่ะเราออกไปข้างนอกแล้วหาดูว่าอันไหนใช้ได้บ้าง
ประโยชน์ของเจ้านี่มันคืออะไรอ่ะ
ก็นายสามารถใช้มันในการกินพิซซ่าได้ตลอดเวลาตามที่นายต้องการไง
มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
เอาละเพื่อนไหนลองอันนี้หน่อยเป็นยังไง
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรงขอให้เธอจงศรัทธาแผ่นดินอย่าดีในไม่ช้า
นายมัวรออะไรอยู่เหรอฟ็อกซี่
ฉันไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้อะรู้อะไรไหมนั่นมันห้องน้ำผู้หญิงนะ
ฮะอุ๊ฟ <laughs> ลืมตัวไปหน่อย
ช่างมันเถอะ
นี่บอนนี่มันจะมีอะไรอยู่ในห้องน้ำที่มันสามารถใช้แทนตะขอฉันได้ล่ะฮะ
ทาดา
นี่นายจะบ้าหรือไงบอนนี่ยังไงฉันก็ไม่มีวันเอาที่ดูดซ่วมมาใส่ที่แขน ฉัน โอ้ยนี่บอนนี่นี่มันหนักเกินไปกว่าที่ฉันจะใส่เดินไปเดินมานะ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวนายก็ใช้มันเป็นเองอะ
ฉันคิดว่าฉันติดอยู่ตรงนี้แล้วล่ะบอนนี่
โอเค ฉันรู้ว่ามันซ่อมไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้ฉันมีสิ่งหนึ่งที่เหมาะสมกับนายคือ แบบว่า มัน
โอ้ว้าวฉันว่าเธอดูมั่นใจกับมันมากเลยนะชิก้า
สวัสดีมือขวาอันใหม่ของนายหน่อยเร็ว
โอ้ว้าวต้องแบบนี้สิ
<laughs> ฉันรู้ว่านายต้องชอบมันแน่
ชิก้า ขอบใจเธอมากจริงเลยนะ เนี่ยแหละสิ่งที่ฉันต้องการฮะ
ฟ็อกซี่นายทำอะไรลงไปอะ
อะไรอ่ะก็ฉันหิวนี่
เอาออกมาเลยนะ
อะ
ฉันว่ามันคงไม่เข้าท่าเท่าไหร่แล้วล่ะ
เอาล่ะฟ็อกซี่เตรียมพร้อมกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เลย พบกับสิ่งที่มีดีมากกว่าตะขอ
เฟดดี้ฉันไม่รู้ว่า
ฉันรู้ว่านายจะพูดว่าอะไร มันจะดีไปกว่าตะขอนเก่าของฉันได้ไงอ่ะเบา
อะไรฉันไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อยอะ
เอาล่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เจ้านี่ออกแบบมาเพื่อเป็นสุดยอดเครื่องมือเลยเช่นกรรไกรที่ใช้สำหรับตัดขนนาย
โอ้ยจะบ้าหรือไงนี่มันไม่ใช่ขนสักหน่อยอะ
แล้วก็ตลับเมตรไว้ใช้วัดระยะห่างสำหรับนายกับศัตรูของนาย
เออ
และสุดท้ายมีดสวิชสามารถใช้ตัดของอะไรก็ได้หรือใช้กับสู้ใครก็ได้อะ
แล้วตะขอล่ะ
มันคือของที่ใช้ได้ในห้องครัว <laughs>
โอเค โอเค ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่
โอ้พระเจ้า
ฉันน่ะเจอสิ่งที่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากกว่าตะขอของนายและนายต้องไม่เคยเห็นแน่
เออ เป็ดเหลืองนี่นะนี่บอนนี่ฉันดูเหมือนคนที่อยากจะไปม็อบนักหรือไงฮะ
เอาล่ะ ลองดูสิ
นี่ฟังนะฉันจะเอาเป็ดนี่ไปทำบ้าอะไร
ดูนี่
เอาเล่นเข้าไปเอา พอใจยัง
<laughs> น่า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ฟ็อกซี่ ฉันขอโทษนะที่หาตะขอใหม่ให้นายไม่ได้นะ
ใช่ เราเสียใจด้วยนะเพื่อน
เฮ้อฉันน่ะโคตรของโคตรเสียใจเลยนะฟ็อกซี่
ตะขอฉันนี่
ฮะ หมายถึงที่แขวนเสื้อที่ฉันไปเจอเมื่อวานเจอแถวแถวหน้าเวทีแถวแถว Pirate Coke เออ เออเออ
รู้อะไรไหมบอนนี่ตอนแรกฉันคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดสำหรับฉันละ
ฮะ ฮะฮะ
เฮ้ย ทำงานต่อไปเร็วเข้าฉันอยากให้ดาดฟ้าเรือของฉันมันเงาวับวาววิ้งและสวยงาม
เออได้ครับกัปตัน
<laughs>